รู้ให้ไว ดูก่อนใคร กด Subscribe ข่าวช่อง 8
จะไปไหนก็พกร่มไปด้วยบางคนบอกไม่ไปเอาเป็นว่าเวียนเทียนออนไลน์ดีกว่าอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะเพราะว่าชาวพุทธมันอยู่ที่ใจอะค่ะล่าสุดนี้นะคะมีหลายพื้นที่เหมือนกันเขาบอกว่าถ้าใครอยากจะมาเวียนเทียนถึงที่อยากจะมาเที่ยวงานวันพระใหญ่วันวิสาขบูชายินดีต้อนรับเลยนี่มีภาพบรรยากาศให้ดูกันนะคะหยุดยาวๆกันแบบนี้เข้าวัดทำบุญกันดีกว่าค่ะชาวไทยและชาวต่างชาตินะคะเนี่ยเดินหน้ากันมาตามถนนศรีวิชัยค่ะมุ่งหน้าเข้าสู่วัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารค่ะนี่ในประเพณีเตียวขึ้นดอยนะคะในการจัดขึ้นเนี่ยช่วงค่ำก่อนวันวิสาขบูชาเขาจัดแบบนี้เป็นประจำค่ะจะห่างหายกันไปกับไอ้2 ปีที่มีการระบาดของโควิด -19 นะคะ
ครับ
นี่แต่ปีนี้เขายังงดเว้นการออกโรงทานนะคะปกติแล้วตามเส้นทางขึ้นสู่ดอยเนี่ยก็จะมีโรงทานนะคะแต่ปีนี้ไม่มีเนาะ
อืม
ประเพณีก็ยังสืบทอดกันอยู่นะคะหลายคนก็ยังมุ่งมั่นเดินขึ้นดอยกันแบบนี้ค่ะ
ครับ
เท่าที่ดูแล้วแต่ละคนก็สวมหน้ากากอนามัยกันนะ
อาใช่
แล้วดูมีโป้งมีเป้เตรียมความพร้อมน้องหนูมากับคุณพ่อคุณแม่ด้วย
โอ้โฮสู้มากเลยนะ <laughs>
แข็งแรงแข็งแรง
ครับ
เนาะแล้วบางคนนี่ก็เตรียมอาหารไว้แบบแก้หิวอะค่ะพกกันไว้พกน้ำดื่มไว้อย่างเงี้ยระยะทางนี่กว่า11 กิโลเมตรด้วยกันนะคะใช้เวลาเดินไม่ต่ำกว่า 5-6 ชั่วโมงอะ
อืมครึ่งวัน
ค่อยๆเดิน
ครึ่งวันครึ่งวัน
ครึ่งวันด้วยกันนะคะส่วนที่บริเวณข่วงอนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัยค่ะที่เราเห็นบรรยากาศนี้จะเป็นพิธีอัญเชิญน้ำสงฆ์พระราชทานนะคะและผ้าไตรพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10ขึ้นบนรถบุษบกด้วยค่ะแล้วก็มีเครื่องสักการะแบบล้านนานะคะฟ้อนรำกันแบบนี้สวยงามค่ะจากนั้นเตรียมที่จะเคลื่อนขบวนบริเวณอนุสาวรีย์ครูบาเจ้าศรีวิชัยนะคะขึ้นสู่วัดพระธาตุดอยสุเทพค่ะแล้วก็จะมีพิธีสรงน้ำพระบรมธาตุในวันวิสาขบูชาด้วยคนเชียงใหม่ตื่นตัวกันมากเลยไปนักท่องเที่ยวต่างชาติก็ไปนะคะมีหลายคนค่ะต่างพื้นที่ก็ไปตอนเช้าก็ทำบุญตักบาตรตอนเช้าค่ะก็ถือได้ว่าเป็นการได้บุญใหญ่บุญหลวงบุญหลวงนี่เขาบอกว่าได้บุญมาก
ครับ
นะคะเป็นความเชื่อเนาะ
ข่าวช่อง8ครบเครื่องเคียงข้างครอบคลุม